วันนี้ชิวๆมานำเสนอคู่มือสำหรับคนรักทะเลฮะ จะพามาดูกันว่าทะเลไทยที่เขาว่าเที่ยวกันได้ทั้งปี เดือนไหนเราควรปักหมุดเที่ยวพิกัดไหน เอาแบบที่ไปแล้วไร้มรสุมฟ้าสวยน้ำใสแจ๋ว พร้อมแล้วตามชิวๆมาเลย เอาละครับ มารู้จักทะเลบ้านเรากันก่อน ทะเลไทยจะแบ่งออกเป็น 4 โซนหลัก ก็คือฝั่งทะเลตะวันออก ฝั่งทะเลอ่าวไทยตอนบน ฝั่งทะเลอ่าวไทยตอนล่าง ฝั่งทะเลอันดามัน ซึ่งจะเที่ยวโซนไหนในช่วงเดือนไหนดี มาดูไปพร้อมกับชิวๆเลยฮะ ถ้าจะให้พูดกันแบบกระชับก็คือ พอเข้าสู่หน้าหนาวตั้งแต่ตุลาไปจนถึงพฤษภาคม จะเหมาะกับการเที่ยวทะเลทุกฝั่งเลยครับ ยกเว้นอ่าวไทยตอนล่างที่จะมีมรสุมมาเยือน จากนั้นพอเข้าเดือนพฤษภาคมเป็นต้นไป ฝั่งอันดามันก็จะเริ่มมีมรสุมก่อน ตามมาด้วยอ่าวไทยตอนบนแล้วก็ทะเลฝั่งตะวันออก ซึ่งในช่วงเวลานี้แหละครับ ที่อ่าวไทยฝั่งตอนล่างจะมีมรสุมน้อยที่สุด ถ้าถามชิวๆว่าเดือนไหนเหมาะกับการเที่ยวทะเลมากที่สุด คงต้องขอยกให้กับเดือนเมษายนเลยล่ะครับ เพราะว่าทะเลทุกฝั่งจะน้ำสวยใสปิ๊งปิ๊งน่าเที่ยวมากเลยล่ะจ้า ถ้าชอบข้อมูลท่องเที่ยวแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามชิลไปไหนไว้เลยนะคะ รับรองว่าชิวๆและทีมงานจะนำมาฝากกันแบบครบครันทั้งเรื่องกินพักเที่ยวอย่างแน่นอน